ษาครับ
มีตัว
ตอนนี้พวกแมว พากันแบนหนู ไล่จับวุ่นวายกันไปทั้งเมือง
จุ๊บพี่พี่หน่อย
อ้าว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
พวกแมว
ไม่มีกระถือ
มิหนำซ้ำ เจ้าแฟตแคทกับเพื่อนๆแมว
ที่อะไรวะ
ก็ออกกฎแบนหนู ติดป้าย ห้ามหนูเข้า
เธอมีจริงไงไม่มีกระถือ
ไปทั่วเมือง นานวันเข้า แดน แมวสีน้ำตาลสุดหล่อ ก็รู้สึกหนักใจ
เธอมีจริงไงไม่มีกระถือ
มาก แนน เธอต้องระวังตัวดีๆนะ
เธอมีจริงไงไม่มีกระถือ
เวลามาหาฉัน อย่าให้ใครเห็นล่ะ
อะไรนะ
เนี่ยอ้าวจูมาไม่ดีจะดู
อะไรนะ
อ้าวไม่ได้นะ
ตอเล็กตอใหญ่
ไม่ใช่
เด็กเด็กติดง่าย ปู่ย่าตายาย
ตายาย
ส่งให้พ่อปอ
พอ
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
พ่อปอ พ่อปอจริงๆพ่อปอใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนหน้าสิ
เธอมีสีอะไรไม่มีตะหนู
อีกแล้วนะเปลี่ยนหน้าได้แล้ว
เธอมีสีอะไร
ติดเกมหนุนหนักเอาครับ ไม่ฟังมือถือทีวีมีเรื่องรุนแรงติดตามมาแบบเดิมกันไป
จะดูก่อน
มือถือทีวีมีเรื่องรุนแรงที่จะทำว้าแหว่งเติมแต่งกันไป
ไม่หายน้อยไหว
อันนี้อันนี้อันนี้อันต้องอันนี้มันถึงจะเป็นร้านอาหารแล้วนะไม่ไหวต้องเป็นหน้านี้เปลี่ยนก่อน ไปร้านอาหาร รอนานไม่ไหว กฎเกณฑ์พันใด
บ้าเหรอ
ส่งให้ลูกเล่น
จะพูดถึงมากไหมอะจ๋า
จะพูดเก่งมากไหมยัง
จะพูดถึงมากไหมอะจ๋า
จะพูดเก่งมากไม่อยากศึกษาเธอมามาดู
อืมด้วย
ติดเกมหนุบหนับ เดี๋ยวครับ ไม่ฟัง ปวดหัวมึนจัง ทั้งยังหลับยาก
แม่ผู้หญิงมีตาด้วย
รีบเร่งเม้มปาก
ได้ป่าพูดแต่ว่าเวียที่ห้าเออกูตรงนั้น
จบแล้ว
ไม่ตก
แล้ว
ปวดจมูกให้
ไป
ยัง
เธอพี่ปียายเธอนะทำไมปุ่มเธอใหญ่จังฮะ
แต่ต้นพูดหนูให้บอมฟรีอ่ะ
อีปีใหญ่ไฟเธอจิกพี่ปีทำไมอย่าอย่าอุดจมูกพี่ปีนะ
ทำไมอันไหนอะอะไรชอบ
โอ้ยอีเบลเอา
เรา.